พี่น้องเมื่อนี้ก็มาพอกันอยู่แยกการช่างคือเก่าแหละพี่น้อง วันเสาร์ที่สามเมษายน งัวหลายขนาดพี่น้องมื้อนี้ งัวหลายอีหลีอีหลอ งัวออกตลาดหลายครับ
เสียงนี้ จับใส่บายใส่ได้เบิด
ห้องสามห้องสามหาต่อเอา
บ่ครับหัวธรรมชาติ กินหรอกไม่เคยได้กินหรอก
ต่อไงต่อเราเอางานอยู่ดอกเจ้านี่
บ่ยากดอก ราคาห้อง
ได้กำไรแน่นอนได้กำไรแน่นอนเราขายโดด
แม่นแม่สาวพอดี ปีเศษๆพอดีน่ะ ปีเศษ เดือนสิบสองนี่ก็สมเลยเนี่ย นี่ออกภาษานี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็โค้มอยู่แล้วมั้งบ่เป็นตาสม ก็ได้ปีสามเดือน อืม เอา ขายแล้วเนาะ เอามาขาย หยุดอยู่
เบิ่งงัวพี่น้อง
บ่ยากเด้ คนดี
สูงสูงอยู่ดอกเมตรสามสิบเนาะ
แมนแมนแมนสามสิบ
เมตรสามสิบ
เสียงดีว่าหน่อยตัว
แม่สาวพี่น้องกำลังต่อรองกัน
สามห้าเท่านั้น
เครื่องได้อยู่บ่ล่ะในห้อย เครื่องมันได้บ่ล่ะ
ได้ได้ได้
นั่นเออเครื่องได้ของเราตัว เป็นจังได๋ไงบ่คือบ่ บ่คือบ่
เงินบ่พอครับ
อ๋อ
ผมเงินน้อยนะ
เงินบ่พอแล้วว่ะ เนี่ยบ่ต่อใส่เนาะ
แมนเนี่ยพอต่อใส่
<laughs>
แมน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 ครับ
เพิ่นว่าเท่าไดก่อ
เป็นห้องสี่หมื่นห้า
เป็นงัวอย่างงัวงัว งัวขุนหรืองัวเลี้ยง
บ่ได้ขุนดอกครับ
ฮะ
บ่ได้ขุนบ่ได้ขุน
ได้สองอย่าง ขุนก็ได้เลี้ยงก็ได้
ม่านป๋างัวม่าน
ม่าน
เอองัวแม่ม่าน
ว่าไปอีก
มันบ่มีดอกแม่งัวแม่สาวเด้นี่งัวแม่สาวเด้
มัวแม่สาวยังที่ใหญ่แท้
ก็เบิ่งนมมันเป็นหยังเบิ่งนมมันเบิ่งพ่อใหญ่
มัวแม่แม่หมันบ่
แม่สาว
สาวงัวสาว
นั่นน่ะนมมันยังบ่มีกัน
โอ้
สาวบ่ค่อยมีนม
นี่แต่มันน้อยๆสาวน้อยผู้
งัวสาวเด้ ได้บ่ ได้บ่เจ้านาย
สาวยังบ่มีผัว
ว่าบ่เอาเงินมึง เท่าไหร่ โอ้ยหาพันกว่าจะไปขายใช้
เออจะไปขายเนื้อจะเขาได้
เนื้อมันจะฮู้ได้พอหาพัน
ไปซื้อมาสี่พันเอาพันหนึ่ง
โอ้ย
ซื้อมาเท่าไหร่ก็สี่หมื่น
สี่หมื่นสี่เพิ่นว่า
สี่ครับ
เสียวสี่สี่
เจ้าหาพัน
บ่เสียวห้าพันซื้อมาสี่หมื่นสี่ใส่มีหม่องจีนหม่องในงวดตัวนี้
นี่ว่ามัน อ้วนโพดงัวสาวแม่หมันมันเป็นแม่หมันมีแต่นี้ดอก
โอ้บ่มีตำหนิแต่ว่าตีว่ามันอ้วนโพด
เป็นงัวแม่หมันเนาะ
อย่ามันมัน
เอาเต็มๆบ่ได้ไปจะไหน
สูงอยู่เมตรสามสิบ
เต็มห้าพันก็ให้อยู่
ของ ของสี่ ของสี่หมื่นห้าเพิ่นสี่หมื่นมาเดี๋ยวนี้
เออ ได้บ่
เอากำไรอย่างไร
เพิ่นของ
อีหยังสิเอากำไรล่ะ
ของสี่หมื่นห้าพี่น้อง ในหอยเพิ่นให้เพิ่นสี่หมื่น
บ่เป็นตาได้กันดอก เอานั่นรถก็มาพอดี
นั่นเอาว่าจังไหนให้สี่เต็มสี่เพียง
เดี๋ยวขายไม่ได้
ขายได้เฮ้ย
ตีว่ามันอ้วนพี่น้อง
หัว ไม่ได้จอยมันเสียอะไร
ตามดีของเราอยู่
ไม่ใช่ป่ะนี่
มันขายไม่ได้
กว่านี่ล่ะ
ว่าไม่ได้หรอก
สองสองตัวบ่
สองตัว
ราคาเท่าไหร่
ราคาว่าเจ็ดหมื่นลดมาให้เพิ่น หกแปดหกแปดเพิ่นมาซื้อ อันนี้เอาเจ็ดห้า เพิ่นก็ยังมาซื้ออีก โมเล่
นั่นนี่ มันตียังมันตีมันเตี้ยบ่ ตียังตีมันเตี้ยบ่มันยังให้น้อย
จักเพิ่นติจังไดวะ
ตีแพง
ติว่าแพง
น่าตีมันแพงเออ สมเหตุสมผล
แมน
สมเหตุสมผลได้ตีว่ามันแพง เออวัวเพิ่นบ่ได้ตี
ขายทุกตัวไม่มีกำไรทุกตัวโอ้ย
อ่าไม่มีกำไรก็มาทุกอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ว่าไม่มีกำไรเนาะเออมาอาทิตย์นี้ก็ว่าไม่มีกำไรอีก
เออมา
สันวลีพี่น้องสายขุน สูงประมาณเมตรสามสิบ
บ่ไหวเราบ่ลดให้
ตัวดำนั่นก็เล่อยู่บ่ตัวดำนั่นก็เลย คือสิแม่นเล่ผสมกัดพี่น้องยาวดีขนาดเลย น่าจะทำน้ำหนักได้ตัวนี้ สูงเกือบเมตรสามสิบพี่น้องยาวดีขนาดเลยยาวเลยแก่ ตัวนี้ก็ได้แก่ดีขนาดเลย
งัวเจ้า
พ้นเลย <laughs> ห้องสามหมื่น ห้าพันพี่น้องปฏิขายสามหมื่นสี่พันสูงประมาณเมตรสามสิบมันได้แก่
แดงสามหมื่นเท่าไหร่
ร้อยสาม เฮ้ยคือว่า
แดงรอสามหมื่นเท่าไหร่ แดงรอสามหมื่นเท่าไหร่
ฮะ
เนี่ยรอสามหมื่นเท่าไหร่
ตลอดไม่ได้ดอกมันติด
ตัวนี้ห้องเจ้าบาทก่อนตัวนี้
ฮะ
สามหมื่น
สามหมื่นพัน
อ๋อสามหมื่นพันในห่างเป็นต่อสามหมื่น
ปลากำลังต่ออยู่นะ
ต่อสามหมื่น
ว่าจะเอา เจ็ดพันนำแกน่ะ
คู่อ่ะ
ตัวนี้ก็สูงเกือบเมตรสามสิบพี่น้องเบิ่งในห่างเพชรบุรีเป็นต่อครับ
แต่ว่าห้าตัวนี้สงสัยจะกลับบ้านเปล่าๆแล้วมั้งเนี่ย
รอดเยอะไหมนี่
เยอะดิ
โอ้เยอะ
<laughs> เยอะสิมัน
เมนเจ็ดพันได้ไหม พี่เม่นดูวัวดูวัวมันสองหมื่นกว่าพี่ปินร้องสามหมื่นกว่า
ร้องสามหมื่นห้า
จะเอาสามหมื่นพันบ่ ติติอันนี้มันนี่คือมันนี่ติตัวติมันติติตัวไหนนี่มันออกไทยหรือติอะไร
ไทยเยอะ
อ๋อ
ยกอีกตัว
แต่ตัวอื่นไม่มีปัญหาติเป็นออกไทยเยอะบ่
เม่นนี่เท่าไหร่อ่ะพันได้ไหม
ลูกใครวะมาให้สามพัน
ใครอ่ะลูกเขยอ่ะ
เนี่ยว่าที่ว่าเบิ่งต่อรองอยู่ไปทางไหนล่ะบัด เท่าเท่าต่อล่ะ
งบบ่งบบ่ถึงว่าซั่น
ว่าเท่าไหร่
ผมห้องห้าสามครับ
ของหาหมื่นสามเพิ่นสิไปเฮ็ดพ่อพันธุ์บ่
ครับ
โอ้สูงยาวอาลาดขนาดเลย
ครับ
มันสมได้ล่ะบ่
กำลังหาเตียงห้องครับ
ได้ล่ะผู้เพิ่นต่อนี่ล่ะ
นี่ไปแล้วครับ
โอ้ย
ถึงคนว่า
ตีว่าเงินบ่ถึงบาทนี่
ครับ
แต่ว่างัวบ่มีหม่องตี โอ้สูงใหญ่ ใครเป็นพ่อพันธุ์กำลังสิหัดสม
ครับ
เนาะงัวพ่อพันธุ์ สายเลือดบางหยัง
ได้ครับ
สายเลือดหยัง
สายเลือดนี่มันเป็นของหัวไทยบ้านเฮาเลยล่ะครับ
งัวงัวงัวน้ำบาท ห้องหาหมื่นเท่าไดก่อน
ห้าสามครับ
ห้องหาหมื่นสามพัน อืม
พอพัน หนังหนาขาใหญ่
โอ้
หัวได้สองปีกว่ากำลังหัดแท่งบ้อง
เออ แต่ว่าเลิกๆกันสิมัน แม่นบ่
แม่นครับนั่นมันก็หดเขาเก่ามันน่ะ
อืม
มันจะแยกทายดอก
โอ้นี่ลักษณะพอพันธุ์เนาะนี่เนาะ โอ้สูงดียาวดี
ร้อยสี่สิบบวก
อืม มีหมองตีแต่ว่าตีแต่ว่าเงินเพิ่นบ่พอตัวนี้
บ่ เงินบ่พอเพิ่นว่า
เออโอ้ยอันอันมาลง ฝากเบอร์โทรไว้ฮะพี่น้องพออยากได้พ่อพันธุ์นี่
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์สามสองเจ็ดครับผม
ศูนย์สามสองเจ็ดเอาพออยากได้พ่อพันธุ์กำลังหัดพี่น้อง
ครับ
พออยากได้ ราคาต่อรองได้ห้องหาหมื่นกว่า
ห้าสิบสามครับต่อรองได้ครับ
อืม เออเอาเอา
ครับ
ว่าง่ายๆกับสี่หมื่นปลายงวดตัวนี้มองที่ขาย บ่บ่เอาหอนหาดอกเนาะ
ห้าห้าห้าน้อยๆนี่ละ
ก็ถือว่าต่อรองกันได้อยู่รักนี่ละอยู่รักนี่ละ ทูทูไถๆอยู่นี่ละเนาะ
แม่แล้วไผสิไว้ไว้หยังเอามาขายบ่ได้เอามาเจ้าไว้
ขายให้เป็นเป็นหยัง ห้องห้องห้องเท่าไรก็ใหญ่นี่
ห้องสี่สิบสี่
สี่สิบห้า
ผู้ให้ให้สี่สามค่ากันพันเดียวป่ะ
ห้อง อ๋อ
เออเพิ่น
แม่ม่านบ่ใหญ่
เพิ่นน้องให้สี่สอง
บ่บ่มาหรอวะผมบ่จักเด้อก็ซื้อเขามาว่างั้น
โอ้ซื้อเข้ามา
เขาว่าก้อนต้องจะเป็นใส่
เนี่ยซื้อเข้ามาหันยังสิเอาหลายแต่คือบ่ให้ลูกให้หลานไปเลี้ยง
แม่นอยู่
ค่าอัน
ฮะ
ขอขอขอเราไปเลี้ยง
ธกสเขาก็เลยขายนะ
ไม่
ว่ามัน
แม่น
ยายเท่าไหร่
ว่าโหลนพี่น้อง
นั่ง นั่ง
ห้องสี่หมื่นสี่พัน
ให้สองพันบ่
ห้าหมื่นห้า
ไม่ใช่ยาวเท่าไหร่
โอ้ห้าหมื่น
ห้าหมื่นครับ
เพิ่นสิเอาสี่หมื่นสามพันห้าร้อย
ห้าหมื่นห้า
เออน้องให้เพิ่นเท่าไหร่ให้เพิ่นสี่หมื่นสองพัน
ก็ให้ทำก็เอาซ้ำนั่นล่ะมันลดอีกบ่ได้
บ่แบ่งให้ลูกให้หลานได้พอบ่ได้ค่ารถค่าลาเมื่อ
ได้กำไรพันห้าว่าวิลีนี่เออ
ขายออกแล้วก็สี่หมื่นสามพัน
ห้าร้อย
ห้าร้อย
ครับ
เพิ่นให้เท่าไรเดือนนี่
หื
โอ้เพิ่นให้สี่หมื่นสาม
ต่อเพิ่นสิ
ไปซื้อเท่าไหร่
ขายเต็มที่แล้วนะ
ซื้อเท่าไหร่ ได้งามเนาะ
งามเลยเนาะสูงอาลาด
เจ้าเว่า
ซื้อซื้อนั่งไฟแน่ที่เราแม่ลูก
สี่หมื่นสามพัน
สี่หมื่นสามพันห้าร้อย
ขอนับก่อนนี่
บ่พอสามพันละพ่อแบ่งให้ลูกหลานค่ารถเมื่อซะ
เออสามพันพอดีซะ
เว้ยมันก็ขอน้ำซอย
ค่าน้ำมัน
บ่บ่
พอมัน
รถหนูหา
ให้ลูกหลานขอเมื่อ
ผม
สามร้อย
อันนี้ก็น้องนุ่งเขามา
ก็ได้พันห้าละว่าวิลี
เอาพัน
ขาย
ซื้อ
หนึ่งก็พอละไง
ซื้อมาพันสองแล้ว
อย่า อย่าเอาพันห้าเอาพันหนึ่งก็พอละไง
บ่บ่บ่ขอลูกขอหลานซะพอ
เว้ยเอามา
ให้ลูกให้
ปัน
พันสอง
หลานเพิ่น
น้องปันนุ่งไปเลี้ยง
แล้วซื้อมาน่ะก็ซื้อมาสอง
นั่นละ
เขาแหงบ่มีเขาแหง
พันว่าวิลีนี่
เออ
เงินผูกแขนสำเรือพอนี่นะ
มีมีผู้มาซื้อน้ำมันมวนละละ
แม่น
น่าพ่อ
เงินสะสมมานี่ได้ดอกล่ะ
อย่าเอาหอดพันหาเท่าไงเอาพันหนึ่งก็พอละละซื้อมาบางไรหัน
ได้ดอก พอแล้วแบ่งให้ลูกแบ่งหลานไปเพราะค่ารถเมื่อเตือหาร้อยก็หรอพอ
โอ้ยจับเสือกมึงมือดำแล้วบ่ โอ้ยจับเสือกมามือท่านได้ดำอยู่ที่เอาหอดพันหาเท่านี้
หนุ่ยผมจับเสือกได้ขนมาแต่บ้านนอก
เดี๋ยวเอาละเอาละเอาละพันพันหนึ่งก็พอละละพันหนึ่งก็พอละ
เอาเอาให้ลูกให้หลานเพชรไปมาพ่อไป พ่อน่าจะเอาอันจะพ่อ
สี่หมื่นสามพันนั่นละให้เพิ่นให้เราไปเฮ็ดใบ
จำเท่าจำเท่าไรแล้วจำเท่าไรแล้ว
ลงใส่ละ
เออ
ลงใส่ให้เราไปเฮ็ดใบ
ไปเฮ็ดไปมาไปเอาสามพันละ
หนูอยู่กันทะลักนี่ล่ะอยู่ผู้เงินนี่ได้นี่
ให้น้องให้นุ่งไปเลี้ยงเขา
เออ
สามพันนั่นล่ะ
มันแหงว่ามีเงินอยู่
โอ้เราใจดี
เรียกกูกินนมกระป๋องแหงยากอยู่พอ
ผมมาสองพันแล้วได้กำไร
พอได้ซื้อนมให้ลูกแล้วพอ
ถ้าวางงามๆนี่สิได้จัก สองพันสามพันก็มาเว้นได้นี่ว่าขายไปเด้อใหม่ซื้อๆ
ก็เข้าใจอยู่หรอกครับเพราะซื้อนมซื้อหยังให้ลูกให้หลานละ
เราใจดีอยู่ดอก
ได้นี่
น้อนั่งแม่นบ่
เอาเราไงเอ้ยสมมาพาควร
เงินไปโรงเรียนกับห้องนั้นผู้อ้ายแม่น
ขอขาน้ำมัน
ตัวหน้าตัวหน้าเอาไหมเนาะ
บ่นั่ง เดี๋ยวเวลาจะไม่คุณพ่อแบ่งกันลูกหลานไปเลี้ยง
ขอน้ำแหน่จะขาลอยเนาะก็รถให้ว่า
ตัวหน้า
อันนี้ก็ว่าน้องนุ่งเขามาซื้อน้ำก็ เออครับกับว่าพ่อ
พอสื่อของเราอยู่พี่น้องสี่หมื่นสามพัน
ค่ารถ ห้าร้อยก็เต็มพอดีเต็มสามพันห้าคุณพ่อ ก็แบ่งให้น้องให้นุ่งมันมันดังมันกระสีกมันแบบนี้
อืมเอาละเอาละเอาละพอไปพอมาพอไปพอมา
เออเอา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 หันละครับแบ่งกันไปพ่อไปเฮ็ดไปไม่ให้น้องเด้อ
เออพอไปพอมา บ่ขี้ไล่ดอกซ้ำนี่ผู้ขายกันเลย ถือว่าได้กำไร
แบ่งซื้อมันก็เปลี่ยนได้นะ
สี่หมื่นสามพันพอซื้อพี่น้องสูงเม็ด
เอาหันละพ่อสามพันก็ถือว่าโอเคอยู่ดอกงามอยู่ดอกไข่งามอยู่น้องของไข่งามอยู่ดอก
สี่สิบบวก ถือว่าผ่านถือว่าผ่าน โอเคอยู่ดอก
ซื้อ
ขอท่าขอท่า
สี่สิบสาม
พอเอา ขายเนื้อกับบ่บ่ขาดทุนดอก
ครับ
พอซื้อซื้อแล้วโลด
ไปเอา
บ่
ของสวงของดูขางมัน
เราก็ซื้อมาคือกัน
มันบ่สวงบ่กุดดอกสวงมันนี่ซื่อๆโอเคอยู่ดอกพอเอาพอเอาเอาเลย
มันยังไงก็แดงคือเก่าเลยพ่อ
ซื้อกันแล้วบ่เดี๋ยวนี้
หนึ่งมักตัวนี้มันนี่
บ่ครับ
เพิ่นว่าเท่าไหร่
ตัวนี้มันนี่ หูหูกิน
ว่า
ว่าสามหมื่นห้าร้อยนี่ล่ะความความอยาก
ว่า ว่าสามหมื่นห้าร้อย
เอออยากซื้อดอกหมองขายมีอยู่
คือ
เพิ่นต่อจักบาทแล้วผู้เพิ่นต่อเดี๋ยวนี้
คือเอาจังไดเจ็ดพันเพิ่นบ่ให้อยู่
เพิ่นให้สองเจ็ด
เออให้สองเจ็ด
เป็นจังได
มันขายบ่ได้ทีล่ะ
เนี่ยบ่ทันได้บ่สองเจ็ด
เอาเต็มเต็มนั่น ขาย
เต็มเต็มกับใส่เราเมียเตะลงทงที่ไป
ไปไป บ่แล้วผู้เมื่อ
เดี๋ยวก่อน
โอ้เพิ่นให้สอง
ก็สิเมื่อบ่ฮอด
มันบ่แดดซื้อดอก
หมื่นเจ็ด
ก็ได้ให้สุดๆหนีจากกันพอดี
ไป เจ็ดพันให้เลยนี่
เพิ่นก็ให้หลายอยู่ตัวละให้สองหมื่นเจ็ด
เพิ่นมาฮอดห้าร้อย ได้สามห้าร้อยให้ค่ารถ
เจ้าว่าสิใจดีคือบ่ใจดี
แต่นี่ตัวจะไปลงมาอยู่บ่ใจดีแล้ว
เจ็ดพันอยู่ นี่บอกเจ็ดพัน วันนี้จะอยู่บ้านใด
กุลาอยู่ทั้งสีเกต
คืออยู่ใกล้โพด
เดี๋ยวให้ถามแน่มันมีบางตีบางไรก็งัวจังจังสิให้เพิ่นราคานั่น
มันละเงินมันเท่านี้
โอ้
เออ
โอ้เงินมันหน่อย
เงินมันหน่อย
โอ้เพิ่นตีว่าเงินมันบ่ฮอด
ปกติงัวเรางาม
อืมตีว่าเงินเจ้าของบ่ถึงเพิ่น
เราบ่แพง
บ่แพง
เอาเอาเอาว่าไปว่าไปต่อเราที่ละเราก็สิลดลงเรื่อยตัวละ เฝ้าต่อเฝ้าหนีบ่ได้ได้งัวต่อโดนๆ
อย่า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 ต่อแต่อย่างนี้นะ
แม่นบ่ได้กันต่อแต่อย่างนี้บ่ได้กัน
คือบ่ขึ้นฮอดกันหลายเอาหม่องเป็นเท่าไหร่ ฮะ เอาจังสี่เอาเก้าพันขาย
นั่น
ไปนั่น บ่ได้หลุดคำน้อยเลย
อือบ้านนี่
แบ่งคนครึ่ง
บ่
เก้าพันน่ะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โต๊ะเก้าพันน่ะแบ่งคนครึ่งทั้ง
บ่ได้
แปดพันหาไป
เอาเลยสองหมื่นเก้าพันพี่น้องให้สองหมื่นแปดพันห้า
บ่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  บ่บ่ขอน้ำขอน้ำ ว่าขายอยู่บ่ล่ะมันขาดเลย มันขาดก็ไม่ผู้ขายอยู่บ่คิด
อ่า เฮ้ยมันเป็นยังไงกับมันขาด ขาดก็ขาย
โอ้ยมันขาดเนาะ
<laughs> แม่น มันสิแม่นความผู้ความซื่อเด้เข้าว่าเจ้าขายบ่เป็น <laughs> ขาดแล้วว่าขาดกันยังไง
ว่าทางเกินหนอมันมาแล้วกัน
บ่ เสียวสองเจ็ดเพิ่นให้สองห้า
เพิ่นให้สองห้าเจ็ดร้อย
สองห้าสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ้าของเสียวสองหมื่นเจ็ด โอ้งอตัวนี้มันก็สูงเด้
เอาให้ผมยังเว้ย
สูงเม็ดเกือบเม็ดสามสิบคนนี้พี่น้อง ก็ใหญ่ดีอยู่งอตัวนี้
โอ้ยแมวใหญ่เด้วัวนี่แมวใหญ่เด้
สูงใหญ่ดีอยู่ อืม
วันนี้เพิ่นให้หกพันคือบ่ขายวันนี้
แต่ว่าเพิ่นตีตีดังมันพี่น้อง ดังมันบ่งาม เจ้าของเสียวเจ็ดพันเป็นไงเท่าไรก็หาพันเจ็ด
อืม บ่เสียหกพันกว่าๆขึ้นบ้านเนาะแต่แม่นเราให้ก็ได้
เลิก
คุยกับเท่านั้นเบิ่ง
หูกระทบพี่น้อง หื
คุยกับเท่านั้นเบิ่งนะก็จะฮู้ ถ้าเราจับขาย
คุยกันเบิ่งตัวมันบ่ขาดกับขายให้เราที่น่ะมันเตรียมรถมันเรือรถ
มันขาดเราให้ ให้เจ็ดร้อยมันขาด
งามดีอยู่พี่น้องมีหมองตีแต่หูดังมันอย่างเดียว มันก็บ่เป็นหยังเลยล่ะคือมันอักเสบนั่นบ่ตีเขาจะตีมันอักเสบนั่นบ่
บ่เด้สิเป็นหยังวะ มันสิเป็น
ไอ้เสือกมันหัก พี่น้อง หมอเพิ่นตี แต่ว่าที่ให้ให้เฮาเจ้าคอยซื้องัวธรรมดานั่นเบิ่งบ่ออกครับพี่น้อง เพิ่น
ครับ
เป็นจังไดก่อนตัวนี้
แต่ตัวนี้มันถอย
เพิ่นห้องเท่าไดก่อนนี่
สามถอยนะ
สองเจ็ด
ครับ
ผู้ซื้อซื้อจักบาท
แต่ผู้ซื้อเพิ่นสิซื้อเท่าไหร่บุราคาราคามันอยู่นำผู้ซื้อ
อืม
อยู่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ตั้งมันสีแดงส้นเจ้าของเลยนั่น มันมีหมองตีอยู่บ่ว่า ฮะ ผู้ซื้องัวน้ำบาทนี้มีหมองตีอยู่บ่ไว้ฟังบ่มันตีตีนบ่ในหมองตีน ขาหน่อย มันเป็นงัวไทย ปากด่างๆนี่เป็นอย่างไรครับปากด่างว่ามีปัญหาเรื่องปกติมันบ่ โอ
เป็นของธรร้มชาติ
โอ้มันออกมัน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 ผสมแม่ไทยแน่มันสิขาหน่อยแน่แล้วปกติแล้วเนาะคือคนนี่แหละเนาะ
โอ้ยคัน
พอแม่นขาใหญ่ก็สิใหญ่นำแหล้วเนาะ
เออแม่มันขายใหญ่ใหญ่น้ำล่ะ
มันก็น้ำดีของเราอยู่ตัว โอ้ขามันน้อยขามันน้อยเอา ขามันน้อยก็ลดลงข้างละพันดิล่ะเออขามัน จากเจ็ดพันก็หักออกสี่ เออเหลือสาม เป็นจังไง
แบบนี้มันก็บ่ได้มาจากเทื่อตอนแล้วเออมัน
โอ้ยโอ้ยเพิ่นก็เว้าซื่อๆดอกก็แล้วแต่ผู้ขายดอกมองหันเออ
เอ อ ก็ยังว่าราคาอยู่นำผู้ซื้อ
เออผู้
ว้าย
ขายก็แล้วแต่ผู้ขายหักออกขาละพันนี่บ่ได้เนาะ
บ่ครับ
อ๋อเอาเอาเอาบ่ ไว้ก่อนให้เพิ่นเลาะเพิ่นมาเพิ่นก็สินำมาหาอีกคือเก่า
เออคันมักก็จังค่อยโง่มา
เออเออ
แต่คันมาซ่าแฮงหลายสิบ่ทันผู้อื่นแน่เนาะ
เออ อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ว่ากัน
เออเดี๋ยวแต่เฮาก็เอามาขายเนาะ
เออบ่ว่ากันมองหัน ว่ามันหน่อยพี่น้อง เอานี้ได้แม่นี่โอ้ยพุ่นเอาไปทางพุ่น สูงอยู่เมตรยี่สิบกว่า
ว่ามันขายดีๆจะนาย
ให้สองหมื่นห้าพันห้า
เอาหกพัน
ผู้ที่เอาสองหมื่นหก
มันเอาแต่ทุนคืนกับพ่อ
อันนี้หกร้อยพี่น้อง
ไปเอาทุนคืน
ห้าพันห้าไป
หกพัน
เอาไปหกร้อยไป
บ่บ่เอาเก้าร้อยครับเจ้า เดี๋ยวมันมีน้ำใจอยู่
เอาเอาแค่นี้ง่ายๆ
ได้สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยบ่ ไม่ขายมีผู้ซื้อดีแล้วตัวนั้น
โอ้เพิ่นก็ถ่ายกล้องเงินนั่นก็ดี
เออกระทายเป็นสัตว์ใหญ่
อืม
ก็ได้ค่าขนม
เออมันก็ได้อยู่
กระจับจังว่าเบิ่งไปจังสันละ
ไล่คนเบิ่งเนาะ
สองหมื่นห้าพัน เจ็ดร้อยโอ้ โอ้เรียบร้อยแล้วหมานแล้วตัวนี่อาจารย์เตี้ยหมานแล้วตัวนี่
มาจังไหนได้ทุน
ไงก็ดีแล้วต้นบ่ขาด มันมีหมองมันมีหมองตีบ่ผู้ซื้องัวมันตีหมองไหนมันงัวลักษณะนี้
อีมันตัวน้อยแล้ววะ
ตีแต่มันแพง
อ่า
โอ้ตีแต่วันตัวหน่อยห่วยบ่ว่าสิลง YouTube
อืม
แบบนี้นะคอนเทนต์นี่นะ
บ่มันตัวหน่อยมันได้น้อย
มันได้น้อย ผู้ไปขายกับบ่ได้หลาย อาจารย์เตี้ยมานเว้ย
มันบ่ขาดทุน
อยู่ตัว
เอาพี่น้องบักเทิกน้อยเพิ่นจะขายบักเทิกน้อยได้อพี่น้อง ห้องใช้ก็สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้านี่นี่ท้ายเจ้าของคนนี้เนี่ยนี่เจ้าของคนนี่พูดนี่
ใช่ครับว่ามันยังดอกสูงประมาณเมตรยี่สิบหน่อยๆพี่น้องเมตรยี่สิบบวก
ครับ
สองหมื่นห้าพันก็เลิกโอเคสีก็ได้อยู่ตัว
สีงามครับ
เออ ต่อได้หลายเติบอยู่ดอกเนาะ
ครับ
ต่อได้หลายเติบพี่น้องให้จังได้งัว
เดี๋ยวจะได้จังหน่อยนี่ละ
ใส่ขุนใส่ขุน อยากขายยากแน่อยู่ดอกงัวเถิกหน่อย
อย่างนั้นมันแวกไหนไง